ให้ความสนุกสนานนะครับ
พูดเดียวกันไหน
คนเดียวส่วนผมก็จะกลับไปนอน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ถ้าอยากไปกินของดองง่ายการถ้าไปงานดองอ่ะ <laughs> คู่นี้นะครับฝ่ายแดง คู่นี้ฝ่ายแดงฤทธิ์สายฟ้าผนินทรมวยไทยพบกับน้ำเงินครับเมืองน้ำดำ โรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับในพิกัด33 กิโลกรัม เมืองน้ำดำนั้นจะสูงกว่านะครับ
กินสมปลาน้อย
ที่หนึ่งนะครับคู่นี้ชกกัน3 ยกนะครับ ฝ่ายแดงฤทธิ์สายฟ้าฝ่ายน้ำเงินนั้นก็คือเมืองน้ำดำ ยกที่หนึ่งนี้จะวัดพละกำลังกันก่อนนะครับ เมืองน้ำดำวางขวายาวๆแม่ เลยขึ้นหัวไป ยังไม่ถึงนะครับแม่จังหวะนี้ ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเมืองน้ำดำ เอาละครับแม่เพชรสายฟ้า ฤทธิ์สายฟ้า ฤทธิ์สายฟ้านั้นสั้นกว่านะครับ เมืองน้ำดำนั้นสูงโปร่งนะครับ ถ้าเป็นมวยก็ดีเซนน้อยสอนธนสุการนะครับชอธนสุการ มวยสมัยก่อนนะครับ โอ้ยเมืองน้ำดำวางแข้งขวาเมืองน้ำดำวางแข้งขวา หลุดมาเพชรสายฟ้า ฤทธิ์สายฟ้ากินฟรีไป2 ดอก เมืองน้ำดำ เมืองน้ำดำพยายามเดินหน้านะครับแม่ เอาละครับเมืองน้ำดำโอ้โห ฤทธิ์สายฟ้าฤทธิ์สายฟ้าตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายฤทธิ์สายฟ้าตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายเอาละครับ ไม่กลัวนะครับฤทธิ์สายฟ้า เจอกับเมืองน้ำดำ เตะมาเลยจ่อมาเลยยังอ่ะ เอาละครับฤทธิ์สายฟ้าเมืองน้ำดำเมืองน้ำดำเป็นจ่อยางอย่างเดียวครับ ฤทธิ์สายฟ้าเดินหน้าเข้าหา เอาละครับฤทธิ์สายฟ้า ตีเข้าซ้ายฤทธิ์สายฟ้าตีเข้าซ้ายเบิ้ลเข้าซ้ายเบิ้ลเข้าซ้ายเบิ้ลเข้าซ้ายโอ้ยหมดจ้าครับ ฤทธิ์สายฟ้าซ้ายอย่างเดียวครับ เดินหน้าเข้าหาเมืองน้ำดำฤทธิ์สายฟ้าตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โหซ้ายเอาละครับเมืองน้ำดำ เมืองน้ำดำตีเข้าซ้ายเมืองน้ำดำแลกเข้ากันแล้วแลกวงในกันแล้วครับโอ้โห เอาละ เอาละ พ่อใหญ่โยง เอาละครับ หมดยกที่หนึ่งครับอ้าว นะครับ ครับ ฮะ แพรวาน้องแพรวา โอ้ยดิเอากระเป๋าไปด้วยจ้าลูกจ้า ไม่ได้เอาสักบาทนะสลึงเอาทั้งมวยทั้งคู่เต้ย เต้ยอย่างเดียว เอาละเพชรสายฟ้าเดินหน้า แม่แรกวงในครับเพชรสายฟ้าตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้าย เอาละครับเมืองน้ำดำก็แลกเข่าเหมือนกันนะครับเอาครับ ดื้อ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 เอาออกไปออกไป เมืองน้ำดำจ่อยางเพชรสายฟ้าเดินหน้าเข้าหา เพชรสายฟ้าเนี่ยจะแลกอะไรนะครับเพชรสายฟ้าตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาขวา ซ้ายซ้าย ซ้ายเอาละครับโอ้โห เอาละครับเพชรสายฟ้า เพชร สายฟ้าเพชรสายฟ้าแล้วเตียเตียเข้าคู่ไปซ้าย ซ้ายเอาละ นับแล้วครับโอ้โห ฤทธิ์สายฟ้า ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหเมืองน้ำดำ โอ้ย ขอเสียงปรบมือด้วยครับ มา นี่ครับความขยันของน้อง ฤทธิ์สายฟ้า ผนินทร ผนินทรมวยไทย